เอาเลยครับ
โกย
สามรอบ
สามแล้วก็โกยในโกยนอก
แน่นๆเลยนะ
แน่นไหม
แน่นๆนะน้อง
แน่นไหม
แต่ขึ้นไปอีก
โอเค
ขาเตือน โกยนอก
ล้างกับขาเลยวะ
อันไหนก่อนก็ได้
บ้า
โกยโกยขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าแบบนี้มันจะ
เย็นจัง
เหนื่อย
เย็นหรือกลัว
เหมือนเราจะทำให้
อย่าดี เขาพอได้
โกยขึ้นเหมือนเราดันดันก้นยก
หน้าอืดแน่เลยอ่ะ
หุบมือไว้กำมือไว้
หน้าน้องอืดไหม
ไม่คือค่ะสวยเลย จริงสวย หน้าเนียน เนียนจริงๆตายเถอะ
แล้วก็ตีตรงน้ำหนักด้วย
เบาไหม
อืม
พี่สุบอกว่าแรง
ใส่สปากลับบ้านนะ
กลับแล้วเหรอ
หนักลงที่นิ้วโป้ง
กลับแล้วเหรอ
นิ้วชี้
ไม่อยู่
เบื่อรถติด
ก่อน
อ้าวเหลือกูซะละ
ฮะ
เบื่อรถติด
รีดเส้นขาด้านในด้านนอกพร้อมกัน
หมวกเบา
นี่ใส่เสื้อตัวนี้กลับเลย
เบานี่เหรอ
ขึ้นที่ต้นขา 10 ครั้งเหมือนกัน โกยโกยในนอก
ซักครั้งเดียวเองนะกางเกงอะ
ยังไม่ได้ซักเลย
แล้วก็ไม่ได้ซักอีกเลย
ไม่
ไม่ยังไง
เขาจะเดียวสิ
จับ ไม่ไหวแล้วโน่ผมก็อยู่โดนแล้ว
หนักหรือเบาหรอ
ได้หรอก
ฮะ
ใช่ไหม
หนักหรือเบา
อะไร
แล้วก็รีดเอ็นร้อยหวาย
ก็น่าจะหนักอยู่
นี่
ลงน้ำหนักลงน้ำหนักอีก
ฉันคิ้วมีแค่นี้เหรอ
เหวี่ยงในออกนอก
วิจารณ์
ไม่คิ้วเหลือแค่นี้
โกยรีดเส้นขาด้านใน
เบากว่านี้
น้ำหนักดีอย่างนี้นวดตัวดีไหมเนี่ย
แต่มือนี้จะรีดเส้นขาด้านนอกตรงนี้จะเบา
มันกว้าง
ทั้งไหนมีกล่องทั้งไหนมันมีกล่องหรอกสูงบางงานหรอกทั้งนี้
ผิวผิวเริ่มผิวอะ ง่ายไหม
ง่ายแต่บางทีมือยังไม่
มือยังแข็งอยู่
เบากว่านี้
ค่ะ
เอฟไม่ต้องรีบกลับมาเอฟเลย ตั้งขา หงาย หนึ่งรอบ 5 รอบ เสร็จแล้วก็เป็นท่ากลางในกลางนอกสันแขน
วน
กลาง
ช้าๆขมับลงน้ำหนักไปเลย
สันแขนด้านในรีดขึ้น แล้วก็กลางนอก
แล้วจาก
รูดเส้นขาด้านนอกแบบนี้ก็คือหนึ่งรอบ ประมาณสองหรือสามรอบก็ได้
หนูน้ำหนักเหรอโอ้เจ็บดิ
ที่กิ่งไม่เจ็บ ลงไปเลยลูกค้าจะได้สบาย
ก็ลูดลงมาพับหลัง
สักรอบสักสองรอบสามรอบก็พอ แต่มันจะเสียเวลา
ตรงนี้เป็นข้อมือ
เรากว่านี้นะ
หน้าก็คือเบากว่านี้
ค่ะไม่ต้องลงน้ำหนักคือแบบ
แต่ว่า
เราไม่ต้องใช่กดจุดนี้มันต้องลงน้ำหนัก
ก็มานวดหลัง
ก็เบา
เรามันไม่ขึ้นไม่ต้อง พับรอบเดียว
ต้องทำ
เร็วไปไหม
สอง
กำลังดี
แล้วต่อ
แต่ว่าให้เบา
ใช่ไม่ต้องลงน้ำหนัก
อันนี้ต้องขึ้นอย่างนี้ด้วยป่ะนี่หรือว่าไม่ต้องก็คือขัดอย่างเดียว ก็คือขัด
นวดหลัง
ได้ไหมแรงไปไหม ไม่ใกล้ตาไปหน่อย
แล้วก็กด ใช้อุ้งมือห้ามใช้เล็บจิกลงมาอย่างนี้อุ้งมือ
อ๋อใต้คิ้วนี้ใช่ป่ะ คือใต้คิ้วเหรอใต้คิ้ว อ๋อใต้ตรงคิ้ว ใต้ตรงคิ้วแล้วก็ไปถึงไม่ถึงเบ้าตา
มือจับ ต้นเท้า
ไม่ได้ทำสองรอบใช่ไหม
พอแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่เป๊ะ
กดค้างไว้5 วิ
แล้วก็นวดฟรีสไตล์
กดเลยกดเลย
สันแขน
แรงไปไหม
สันแขน
เบากว่านี้คือไม่ต้องลงน้ำหนักแค่นี้แหละได้แล้ว
อันนี้เหมือน สบายมากไม่ได้ทำเลย
เกาหน้าลูกค้าค่ะ แล้วก็ลูดแล้วก็ปาดขา
เช็ด
ลูดไม่ใช่ลูบเลย ลูดตืดลงมาแรงๆ แล้ว ก็ S
ได้
S1 S2 S5 เข้ามาอีกแล้วก็ซับน้ำมัน ขาข้างหลัง แล้วก็นวดไปด้วยซับไปด้วย
ใจเย็นพี่ฮอน
ไม่โดนได้ไง
โดนมือไหมเนี่ย
มันขาดด้วยมันอะไรคะ
โอ้ขาดครับ
มันขาดมาเองอ่ะ
โดนขาไว้นะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่โดน
อ๋อเอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ครับ
แล้วขาหลัง
มือพลิ้วมากครับ
โอ้ย ชอบบอดตรงผม
ยังแน่นๆเลย แน่นๆไม่เจ็บ
กลัวลูกค้าเจ็บ
เขารู้ตัว
ไม่เจ็บนะ หน้าเหลือแค่นี้ละ
แน่นละ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ต่อไปเป็นตัวขัด
ต่อไปเป็นการขัดนะครับ
นี่โอ้เจ้า
โอ้ย เราพยายามอย่าแต้มเยอะนะ เวลาจริง ๆ แล้วว่ามันจะต้องมีน้ำนมหรืออะไรคอยเป็นให้มันดูไอเนี่ย ลื่น
กับเพื่อนหน่วยป่ะ น้ำได้ไหมคะ
น้ำก็ได้ครับ แต่ว่าก็คือถ้ามันให้เห็นผลมากกว่าใช้นมดีกว่า
แค่นั้น
เจ้าหัว
เนี่ยทำให้หน้านุ่มด้วยไงน้ำนม
ข้าว
เหลือใคร
เพชร
หายแล้วครีม
เหลือ
แผ่นไหน
แรงไปไหมคะ
เรานิด เราอีก
นั่นแหละรู้ซึ้งถึงพี่สุยัง
ลงทำไมวนแรงกว่านี้
ข้างหลัง
วนแรงๆแต่ช้า
ตรงนี้ไม่ต้องไปรีดแล้ว
ๆไม่รู้จะรีบไปไหน
ไม่รู้จะรีบไปไหน นี่นะ
เบากว่านี้
จ้ากำลังจะไป
กว้าง
ไม่ได้ออกเลย
ไหน
เนี่ย
นวดหน้าให้เบาเลยเราไม่ต้องลงน้ำหนัก
มันจะลงปีมา
เดี๋ยวไล่เมียพี่มา
ยังไม่เคยขึ้นข้างหน้าหรอ
อันนี้ก็ค้าได้กิน
หนูไม่ได้ออกเลย
นี่บอกนะ
เอานักเรียนอะไรกันนักเรียน
เบาตรงไหนเนี่ย
ยังไงเหรอ
เกลือแร่
นวดไปนวดไปกันเจ้าหิวขาที่วันเรียนคนนี่
หนูมาถึงก็นอนแล้ว
ถ้ามันเหนื่อยพี่เอเอานิ้วแตะน้ำก็ได้
นั่นแหละมาถึงก็เกือบ
เช็ดหลัง
5 โมงแล้ว
เอ็ดหาหมูหนาว
นั่งกินข้าว
หนาว
บอกกันมากับมาไว้เนาะให้บอกคิดมาไม่บอก
เพราะว่าครีม
ขัดมันจะ
มันจะใช่ แล้วก็แตะน้ำก็ได้
เดี๋ยว
ไม่ต้องพับเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องรีดข้างหน้าพี่
ต้องจับผ้าไหมไม่ต้อง
จับสิ
แตะน้ำมันนะ
เออครีมไขมันจะนี่
นั่นแหละ
อันนี้ก็ตามน้ำได้ไหมโอ้น้ำตามน้ำ
ลงรถแตกข้างเดียวแน่เลย
รถไฟบิดแป้ง
ไปแล้วเหรอ
พรุ่งนี้มาไหม
โป้งให้ลงเส้นขาด้าน
มา ไม่แน่
ติ๊กตักติ๊กตัก
ไม่มา
ไม่แน่
มาวันอาทิตย์พี่วันมาวันอาทิตย์วะ มาทุกวัน มาทุกวันไหม ไม่ได้